โอเคนะผมขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมแล้ววันนี้ผม Gen Star เช่นเคยแล้วนะครับผมก็ขออภัยที่ห่างหายหายหน้าหายตาไปนานนะผม ก็วันนี้นะผมก็จะมาทำการแจก สัตว์เลี้ยงนะครับผมซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงตัวนี้เลยนะครับผม นี่แหละครับผม ซึ่งผมก็จะแจกให้คนที่อยู่เซิร์ฟ DL นะครับผมจำนวน1ตัวนะครับผม ซึ่งวิธีเข้าร่วมกิจกรรมนะผมเพียงคุณนะครับผมมากดไลค์คลิปนี้นะครับผมแล้วก็แคปนะผมแล้วก็ไปที่ เพจ Gen Star นะครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เดี๋ยวผม ทิ้งลิงก์เพจนั้นใต้คำอธิบายคลิปนี้เลยนะครับผมก็เข้าไปนะครับผมเข้าไปกดไลค์เพจด้วยนะครับผมถ้าเป็นไปได้ก็เข้าไปกดไลค์เพจนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรเราจะทำการนะผมโพสต์ในตรงนั้นนะครับผม โอ้ผม <laughs> มัวแต่พูดลืมดูเลือด แป๊บเดียวเฮลิคอปเตอร์ขับผ่านบ้านนะครับ คุณฟังเสียงนะครับ ก็กดไลค์คลิปนี้นะผมแล้วก็ทำการแคปนะครับผมแล้วก็ไปที่เพจ Gen Star นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ตรงใต้คลิปนี้เลยนะครับผมเข้าไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวคุณจะเจอโพสต์ที่ผมโพสต์แล้วผมแจกสัตว์เลี้ยงนะครับผมแล้วก็ทำการนะผมเอาที่แคปไว้นะผมส่งไว้ตรงใต้คอมเมนต์นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะเอา คนที่ทำการคอมเมนต์ตรงนั้นนะผมไปลุ้นนะผมโดยการใช้แอปแอปหนึ่งนะครับผมหมุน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 นะครับผมตกไปที่ใครคนนั้นได้นั่นแหละครับผมนี่แหละครับผมวิธีการแจกของผมนะครับผมก็อันนี้ก็สำหรับเซิร์ฟ DL นะครับผมเท่านั้นนะครับผมขออภัยสำหรับ Big Mama ด้วยนะครับผมถ้าใครอยู่ Big Mama ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมที่คุณไม่ได้เข้าร่วมกิจกรรมนะครับผมกิจกรรมนี้ครับผมหมดวันที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์นะครับผม2565นะครับผมหรือไม่หรือก็คือวันอาทิตย์นี้เลยนะครับผมอีก3วันหน้านะครับผม ผมโดนตีก็เดี๋ยวผมขอฆ่าตัวนี้ก่อนโอเค ก็แค่นี้แล้วผมมาแค่พูดแค่นี้แล้วผมสำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมแล้วผมก็กำลังจะตายรอบที่2แล้วนะครับผม มีอะไรงงไม่เข้าใจตรงไหนก็สอบถามกันได้เลยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ <laughs> ผมว่าผมต้องตาย โอเคสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย